ผ่านกระบวนการคัดกรองแล้วเนี่ยก็จะประกาศประมาณไม่เกินกรกฎาคมปีหกแปดนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยในระหว่างที่มีการทำและก็คัดกรองบัตรของเดิมยังใช้ได้อยู่ปกตินะครับทีนี้พอบัตรของเดิมยังใช้ได้อยู่ปกติมีการเปลี่ยนแปลงครับคือคุณจุลพันธ์บอกว่ากลุ่มคนที่ได้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้ว สิบสี่จุดห้า ล้านคนคุณไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้วนะครับรัฐจะเอารายชื่อของคุณและสิทธิ์ของคุณไปผ่านกระบวนการคัดกรอง สบายใจได้อ่ามิฉะนั้นแล้วสรุปก็คือคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดิมไม่ต้องลงทะเบียนครับ สิบสี่จุดห้า ล้านคนแต่เอ้าใครที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือยังไม่เคยมีหรือพลาดจากครั้งที่แล้วไปนู่นนี่นั่นนะครับกลุ่มนี้เนี่ยต้องลงทะเบียนใหม่แต่จะลงรูปแบบไหนแล้วลงที่ไหนเดี๋ยวรัฐจะประกาศอีกทีหนึ่งนะครับปันเกณฑ์เอาเกณฑ์เกณฑ์เนี่ยอ่ะคร่าวๆนะยังคงเป็นเกณฑ์เดิม ก็คืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีมีทรัพย์สินในวันที่ตรวจสอบไม่เกิน หนึ่งแสน บาทไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถ หนึ่งล้านบาทขึ้นไปและไม่มีวงเงินกู้ซื้อบ้านหนึ่งล้านบาทขึ้นไปไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์อันนี้คือเกณฑ์เดิมคร่าวๆนะมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะเดี๋ยวใกล้ๆประมาณต้นปีเขาจะชี้แจงมาเป็นข้อๆอันนี้คือคร่าวๆนะครับแต่ทีนี้มีปรับเปลี่ยนครับมีปรับเปลี่ยนคืออะไรโดยปกติแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับพอใครได้แล้วเนี่ยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเนี่ยก็ใช้ไปตลอดเรื่อยๆแต่รอบนี้พอทำใหม่เสร็จสับปั๊บเขาจะมีการทบทวนทุกๆแปดเดือนหรือทบทวนอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นคนจนจริงไหมไม่จนจริงไหมเพื่อจะป้องกันไอ้พวกจนไม่จริงเข้ามานะครับก็จะมีการทบทวนเรื่อยๆอ่าเบื้องต้นก็คือแปดเดือนและที่สำคัญสิทธิ์ในบัตร อ้าวมันยังคงจะเป็นสามร้อยอยู่ไหมและที่สำคัญก็คือว่าไอ้บางอันที่ไม่ได้ใช้เช่นค่าก๊าซค่าเดินทางที่ มันมีคนใช้น้อยมากเนี่ยจะปรับเปลี่ยนมาเป็นช่วยเหลือยังไงเขาก็จะไปประชุมกันเหมือนกัน
กระทรวงการคลังชี้ชัดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบปี สองห้าหกแปด เร็วๆนี้ขอให้พี่น้องประชาชนตรวจสอบคุณสมบัติของท่านทั้ง แปด ข้อ พร้อมกับติดตั้งแอปพลิเคชันทางรัฐ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ อัปเดตข่าวสารประจำวัน วันนี้เรามีข่าวดีเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบปี สองห้าหกแปด มาอัปเดตให้กับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ล่าสุดนะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ออกมาเปิดเผยสำหรับความคืบหน้าของการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ รอบปี สองห้าหกแปด นะคะ ว่าขณะนี้ยังไม่มีการกำหนดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในช่วงไหน ทั้งนี้ในส่วนของเกณฑ์จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการ เศรษฐกิจฐานรากและสังคมได้ประชุมหารือกันเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจะมีการเปิดเผยรายละเอียดเร็วๆนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเดิมการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบปี สองห้าหกแปด จะต้องดำเนินให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม หกแปด แต่ล่าสุดนะคะ เนื่องจากความล่าช้าในการจัดซื้อจัดจ้างผู้จัดทำระบบการลงทะเบียน จึงทำให้กระบวนการเปิดลงทะเบียนถูกเลื่อนออกไปก่อนแบบไม่มีกำหนด แต่กระทรวงการคลังเองก็ออกมายืนยันนะคะว่าการเลื่อนการลงทะเบียนนั้นไม่มีผลกระทบต่อผู้ที่มีสิทธิ์ในปัจจุบัน ซึ่งตัวเลขจะอยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านราย เพราะรัฐบาลได้เตรียมงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายรายเดือนไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะคะยังสามารถใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องแบบไม่สะดุด ผู้สื่อข่าวก็ยังรายงานเพิ่มเติมนะคะ ถึงกระบวนการที่กระทรวงการคลังได้เตรียมความพร้อมให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็พยายามศึกษาการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองห้าหกแปด ผ่านแอปพลิเคชันแห่งรัฐ และขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเป็นที่หนึ่ง ขณะเดียวกันนะคะ ก็ได้สั่งการให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังดำเนินการตรวจสอบทบทวนหลักเกณฑ์ทั้งผู้ถือบัตรรายเก่าและรายใหม่ เพื่อให้ครอบคลุมในการดำเนินงาน ป้องกันไม่ให้คนจนไม่จริงเข้ามาสวมสิทธิ์นะคะ ซึ่งในด้านของเกณฑ์รายได้ครัวเรือนยังมีอยู่เหมือนเดิม ขณะเดียวกันนะคะ ในเรื่องของการถือครองที่ดิน จะทำให้สามารถตรวจสอบได้จริงนั้น พร้อมที่จะดูรายละเอียดในเรื่องของทรัพย์สิน การถือครองฉลากและพันธบัตร ทั้งหมดนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูว่าคุณสมบัติทั้ง แปด ข้อมีอะไรบ้าง คุณผู้ชมจะได้ไปทบทวนสิทธิ์ของตนเองว่าอยู่ในเงื่อนไขหรือเปล่า สำหรับคุณสมบัตินะคะที่ทางด้านกระทรวงการคลังได้กำหนดไว้ก็จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง มีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนภายในครอบครัว เฉลี่ยรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี และก็สามนะคะ ทรัพย์สินทางการเงินอันได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน และต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน เกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ ต้องไม่มีบัตรเครดิต และต้องไม่มีวงเงินกู้ซื้อบ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป ต้องไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป และข้อสุดท้ายนะคะต้องไม่เป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมือง รวมถึงสสสวอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ สำหรับสิทธิ์ณปัจจุบันนี้ทางด้านกระทรวงการคลังเองก็พยายามเน้นย้ำในเรื่องของสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและตัวเลขนะคะของเงินช่วยเหลือในแต่ละเดือนณปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทต่อคนต่อเดือน ทั้งหมดนี้นะคะก็จะแบ่งแยกจำแนกออกเป็นตามรายละเอียดก็จะมี หนึ่ง วงเงินค่าซื้ออุปโภคสินค้าในครัวเรือนอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อันนี้จะได้ทุกเดือนเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ข้อสอง วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ ตัวนี้รัฐบาลมองว่าอาจจะเพิ่มจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ต้องรอความชัดเจนจากการประชุมของคณะกรรมการรัฐสวัสดิการ อีกทีหนึ่งนะคะว่าจะได้เพิ่มไหม ส่วนข้อสามนะคะวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะคะ และก็ข้อสี่มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และก็ข้อห้านะคะ มาตรการบรรเทาลดภาระค่าไฟ สามร้อยสิบห้า บาทต่อคนต่อครัวเรือน อันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ตัวเลขโดยรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท หรือมีการเปลี่ยนแปลง ในส่วนของการช่วยเหลือนะคะ รัฐบาลมองว่าจะพยายามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึง อย่างน้อยๆนะคะ ก็ให้เข้าถึงสิทธิ์สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน อยากให้คนจนทั่วประเทศนะคะ ได้รับสิทธิ์ให้ทั่วถึงกัน ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลให้ทั่วถึงกัน ดังนั้นเราก็ต้องรอความชัดเจนจากรัฐบาลอีกทีนึงว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้วันไหน สายตรงจากคุณอนุวัตจัดให้นะคะ ก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับรายละเอียดของการลงทะเบียนในรอบใหม่นี้ ว่าจะลงทะเบียนในลักษณะใด คุณสมบัติเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
มีคนสอบถามเข้ามาเยอะเลยครับ บอกว่าคุณหนุ่มที่กระทรวงการคลังเนี่ยเขาประกาศแล้วว่าใครที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วไม่ยอมยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะมีผลต่อการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีนาคมปีหน้าปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จริงไหม คำตอบคือจริงครับ คืออธิบายอย่างนี้นะ ก่อนหน้านี้ยุคลุงตู่เขาก็เปิดให้ ทุกๆคนเนี่ยได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นช่วงกันยาตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็มีคนผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านหมดแล้วนะ อยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคน อ้าวทุกคนก็ยืนยันตัวตนแล้วก็ได้สิทธิ์สามร้อย สามร้อยคือไอ้คนที่ได้สิทธิ์สามร้อย สามร้อย สามร้อยทุกเดือนไม่มีปัญหาอะไรครับ ใช้ได้ปกติไม่ต้องตกใจแต่ กระทรวงการคลังเนี่ยเขาไปเช็คในระบบบัญชีย้อนหลังปรากฏว่าในบรรดา สิบสี่จุดห้า ล้านคนมีถึง เก้าแสน กว่าคนเกือบล้านคนเนี่ย ที่คุณสมบัติคุณผ่านแล้วแต่ด้วยเหตุผลอันใดก็ไม่ทราบคุณไม่ไปยืนยันตัวตนหรือ เค วาย ซี ต่อ ก็คือคนที่ ได้สิทธิ์ผ่านและไม่ยืนยันตัวตนก็เลยไม่ได้ใช้สิทธิ์สามร้อย สามร้อย สามร้อย สามร้อยนี่แหละมันสูงถึงประมาณ เก้าแสน คนเนี่ยมันจะมีผลต่อการลงทะเบียนในปีหน้ามีนาคมหกแปดมีผลยังไง ยังไม่ต้องตกใจฟังผมต่อคืออย่างนี้ฮะรัฐบาลใหม่รัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอำนวยความสะดวกให้ด้วยการที่ปีหน้าปีหกแปดมีนาคมหกแปดเนี่ยก็จะให้ทุกคน มาลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ถูกไหม เขาก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันคนที่ได้สิทธิ์ไปแล้ว สิบสี่จุดห้า ล้านคนก็คือคนที่ได้สามร้อย สามร้อย สามร้อยทุกเดือนเนี้ยคุณไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่แล้วเขาจะเอารายชื่อ สิบสี่จุดห้า ล้านคนนี่แหละไปตรวจสอบคัดกรองตามคุณสมบัติแบบใหม่ตามคุณสมบัติใหม่ที่เขาจะวางกรอบซึ่งก็ไม่ต้องเสียเวลาไปลงทะเบียนไม่ต้องนู่นนี่นั่นเขาก็จะบอกเลยว่าคุณได้หรือไม่ได้ในปีหน้าแต่ เก้าแสน คนเนี่ยถ้าคุณไม่รีบไปยืนยันตัวตนหรือ เค วาย ซี ก่อน ยี่สิบหก ธันวาคมคุณจะไม่ถือว่าเป็นคนเก่าแล้วนะ คุณจะต้องเป็นคนใหม่และพอคนใหม่ต้องทำอะไรต้องสมัครไง คุณจะต้องไปสมัครเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์คุณนะย้ำว่าเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์แต่คุณต้องสมัครเสียเวลาไปสมัคร มีนาคมปีหกแปดคือปีหน้ามิฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะเป็นคนเก่าที่ไม่ต้องไปเสียเวลาสมัคร คุณต้องรีบยืนยันตัวตนหรือ เค วาย ซี ก่อน ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าใจผมนะส่วนคนที่ได้ สามร้อย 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 ทุกวันนี้ทุกเดือนนี้ไม่ต้องเดือดร้อนอะไร จะต้องเดือดร้อนก็คือ เก้าแสน คนเนี้ยคุณต้องรีบไปยืนยันตัวตนหรือ เค วาย ซี ที่ธนาคารกรุงไทยก่อนเพื่อคุณจะได้เป็นคนเก่าและจะต้องจะได้ไม่เสียเวลาไปสมัครใหม่ โอเคเข้าใจหลักคิดนี่นะบางคนถามต่อเลย เค วาย ซี อ่ะคืออะไร เอาอย่างนี้ผมอธิบายง่ายๆนี่ไง เค วาย ซี นี่จิ้มตรงนี้ เข้าไปตรวจสอบระบบการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วมันขึ้นแบบนี้แบบนี้แบบเดียวนะไอ้ที่บอกให้ส่งเอกสารเอกสารอะไรไม่เกี่ยวนะอันนั้นก็ถือว่าคุณอ่ะไม่ได้สิทธิ์ไปแล้วนะ เค วาย ซี ก็คือว่าคุณสมบัติของคุณผ่านหมดแล้ว และก็เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายนี่ขั้นตอนนี้ ไม่ได้ เค วาย ซี ก็คือยืนยันตัวตน มิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ขึ้นแบบนี้แล้วประมาณ เก้าแสน คน อยากให้คุณไป ยืนยันตัวตน เค วาย ซี ให้เรียบร้อยก่อน ยี่สิบหก ธันวาคม เพื่อจะได้เป็นคนเก่าที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ในมีนาคมปี หกแปด ส่วนคนที่ เค วาย ซี ไม่ทัน หลัง ยี่สิบหก ธันวาจะถือว่าคุณเป็นคนใหม่ มีนาคมปี หกแปด คุณจะต้องลงทะเบียนใหม่ ก็จะต้องไปปวดหัวใหม่นั่นเอง โอเคไหม ไอคนที่ได้ สามร้อย สามร้อย ไม่มีปัญหา แต่คนที่เอาโอเค ฉันไม่มีเวลาไป เค วาย ซี ที่กรุงไทย สาขาไหนก็ได้ ฉันไม่มีเวลา ก็ไม่เป็นไร เขาไม่ได้ตัดสิทธิ์คุณ แต่คุณก็เสียเวลาไปลงทะเบียนใหม่เท่านั้นเอง เอาถามต่ออีก เอาต่อต่อ แล้วฉันจะเช็คยังไง ฉันลืมไปแล้ว เพราะมันต้องปี หกห้า อ่ะ เอามาให้ เว็บไซต์ที่จะเข้าไปตรวจสอบ ตรวจสอบเสร็จสับปั๊บ อ่ะ กรอกบัตรประชาชน กรอกวันเดือนปี ตรวจว่ามันขึ้นเป็น เค วาย ซี หรือเปล่า เค วาย ซี ตามภาพที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะ ถ้าขึ้นให้กรอกไอ้ส่งคุณสมบัติส่งเอกสารอะไรเงี้ย คือคุณไม่ได้แล้ว แต่อันเนี้ยคือเขาได้แล้ว แต่เขาไม่ยืนยันตัวตนเท่านั้นเอง นี่ เค วาย ซี กรุงไทยทุกสาขาก่อน ยี่สิบหก ธันวา แต่ถ้าใครไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร ก็เสียเวลาไปลงทะเบียนใหม่ เท่านั้นเอง โอเคไหมทุกคน เดี๋ยวในบ้านฟ้าผมจะแปะภาพนี้เอาไว้ในในข้อความแรกแล้วกัน ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมคัดลอกมาแปะเอาไว้ให้นะครับ